ที่ผมแปลกใจท่านผู้ชมควรจะแปลกใจด้วยเมื่อฝั่งโจทก์แพ้คดีกลับไม่มีสีหน้าที่ผิดหวังออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องจำเลยท่านผู้ชมว่ามันแปลกไหมมันเป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดโดยเฉพาะโจทก์ร่วมและทนายของโจทก์ที่ตัวเองแพ้คดีตัวเองเป็นโจทก์แพ้คดีแต่กลับออกมาว่าพอใจคำตัดสินแล้วให้สัมภาษณ์อย่างน่าระรื่นด้วยความด้านด้วยเหตุสาเหตุที่น้องแตงโมเสียชีวิตก็เดินเพราะเดินไปตกท้ายเรือเองคนที่อ่านข่าวนี้แต่เพียงผิวเผินไม่ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหรือบรรดากองเชียร์ฝั่งจำเลยที่มีใจอคติไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวก็จะหยิบคดีนี้มาตีฆ้องร้องป่าวตีปี๊บบอกว่านี่ไงจบแล้วจำเลยไม่ผิดทำไมศาลยกฟ้องบางคนไม่ทราบคดีที่ศาลนนทบุรีตัดสินไปบนศุกร์ที่แล้วเป็นเรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานยุติธรรมความผิดต่อพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยเรื่องน้องแตงโมเดินไปปัสสาวะด้วยชุดนี้ณจุดนี้ณเวลาดังกล่าวเล่าให้ใครฟังจำลองเหตุการณ์ให้ดู10 รอบ100 รอบก็ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อเพราะไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ทั้งที่รู้อย่างหน้าด้านหน้าทนเดินหน้ากัดกระดุมผิดต่อไปด้วยการหาพยานแวดล้อมต่างๆนานาตั้งแต่คนดูแลเรือเพื่อนสนิทหลายคนแม่บ้านรวมทั้งคุณดูแลงานเพื่อเบิกความระบุให้เหมือนกันระบุเชื่อว่าน้องแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือเขาเอาคนพวกนี้มาซึ่งเป็นพวกเขามาให้การเพื่อสนับสนุนการกัดกระดุมเม็ดแรกเขาผิดแต่ทะลึ่งเป็นพยานฝ่ายโจทก์เท่ากับว่าโจทก์นั้นวางยาร่วมมือกับจำเลยเรียกพยานมาให้การฝั่งตัวเองเป็นพยานฝั่งพนักงานอัยการและคุณแม่แตงโมที่โดยปกติวิสัยแล้วต้องแสวงหาความจริงหาพยานและหลักฐานมามัดตัวจำเลยให้ได้ไม่ใช่หาพยานหลักฐานมาให้ช่วยเหลือจำเลยอย่างนี้ท่านผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังความผิดปกติที่ชัดเจนผมถามฝ่ายโจทก์หน่อยและถามคุณแม่แตงโมด้วยทั้งหมดที่คุณหวังผลลัพธ์เพียงต้องการแค่เงินใช่หรือเปล่า คือคดีแตงโมตอนนี้คดีของจริงเพิ่งเริ่มนะท่านผู้ชมบางคนบอกว่าผมถึงทางตันใช่หรือเปล่าไม่มีหลักฐานใหม่หลักฐานเด็ดใช่หรือไม่วันนี้ผมมาให้คำตอบครับผลคำพิพากษาอย่างที่ทุกท่านคงทราบแล้วว่าศาลมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลย4คนในคดีประมาทที่ทำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตายและลงโทษจำเลยเพียงคนเดียวคือนายจ๊อบในข้อหาแจ้งความเท็จสั่งจำคุก4เดือนปรับ 18,000 บาทและข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลจำคุก2เดือนปรับ 8,000 บาทมีหนำซ้ำโทษจำคุกก็จะให้รอลงอาญาอีก1ปีพวกผมหรืออาจารย์ปานเทพไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับผลคำพิพากษาของศาลนนทบุรีที่ออกมาเพราะคดีที่ศาลมีคำพิพากษาออกมานั้นเป็นหนึ่งในคดีที่เกี่ยวโยงกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมเมื่อ3ปีก่อนท่านผู้ชมครับคนที่อ่านข่าวนี้แต่เพียงผิวเผินไม่ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหรือบรรดาจำเลยและกองเชียร์ฝั่งจำเลยที่มีใจอคติไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวก็จะหยิบคดีนี้มาตีฆ้องร้องป่าวตีปี๊บบอกว่านี่ไงจบแล้ว จำเลยไม่ผิดทำไมศาลยกฟ้องแสดงว่าที่ผ่านมาที่ออกมาว่ามีหลักฐานโน่นหลักฐานนี่ไม่จริงสิบางคนไม่ทราบคดีที่ศาลธนบุรีตัดสินไปวันศุกร์ที่แล้วเป็นเรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานยุติธรรมความผิดต่อพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยมันเป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดโดยเฉพาะโจทก์ร่วมและทนายของโจทก์ที่ตัวเองแพ้คดีตัวเองเป็นโจทก์แพ้คดีแต่กลับออกมาว่าพอใจคำตัดสินแล้วให้สัมภาษณ์อย่างน่าระรื่นด้วยความด้านด้วยเหตุสาเหตุที่น้องแตงโมเสียชีวิตก็เดินเพราะเดินไปตกท้ายเรือเองผมจะหยิบยกคำสัมภาษณ์ของทนายเดชาไม่ดูเหตุที่ศาลยกฟ้องเพราะแตงโมเดินแล้วไปตกท้ายเลยความเป็นความเสี่ยงภัยตามภาษากฎหมายเรียกว่าเสี่ยงภัยเองเดินไปเสี่ยงเหมือนเราเดินไปหน้าผาแล้วตกไปเดินเป็นความเสี่ยงภัยของตัวแตงโมเองพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเดินไปแล้วตายเองฟังเผินๆแบบคนไม่รู้เรื่องคดีนี้มาก่อนอาจจะนึกว่าคุณเดชานี่เป็นทนายฝั่งของจำเลยคือแซนกติกจ๊อบพีมใช่ไหมแต่ความเป็นจริงทุกคนรับทราบว่าคุณเดชาเป็นทนายของโจทก์ร่วมคือคุณแม่น้องแตงโมที่ผมแปลกใจท่านผู้ชมควรจะแปลกใจด้วยเมื่อฝั่งโจทก์แพ้คดีกลับไม่มีสีหน้าที่ผิดหวังออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องจำเลยท่านผู้ชมว่ามันแปลกไหมท่านผู้ชมครับคำพิพากษาผมมีอยู่ในมือมีประเด็นมีข้อเท็จจริงมีเรื่องราวมีความขัดแย้งรวมทั้งมีพิรุธอันน่าสงสัยเต็มไปหมดผมอาจารย์ปานเทพและทีมงานคุยทุกเรื่องสนธิอ่านคำพิพากษาวันศุกร์ที่แล้วอย่างละเอียดวันนี้ผมจะสรุปให้ฟังกันแบบง่ายๆแบ่งเป็น 3-4 ประเด็นประเด็นแรกคำพิพากษาหน้า 9ซึ่งพิสูจน์ได้ชัดว่ากระบวนการยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำคือตำรวจอัยการมีปัญหาอย่างรุนแรงด้วยการกัดกระดุมเม็ดแรกผิดด้วยการตั้งข้อกล่าวหาต่อจำเลยว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแต่ความตายคำพิพากษาหน้า 9 ระบุว่าคนบนเรือดื่มเหล้าสุราแล้วปล่อยผู้ตายแตงโมซึ่งไม่ได้สวมใส่ชูชีพอยู่ในสภาวะมึนเมาจากการเสพสุราแอลกอฮอล์หรือเมาอย่างอื่นเดินไปยังท้ายเรือคือกาบเรืออันเป็นจุดอันตรายไม่มีราวหรือแผงกั้นบุคคลมิให้พลัดตกลงไปเพื่อทำกิจส่วนตัวโดยจำเลยที่1ถึง3แซนจ๊อบและกระติกมิได้แจ้งให้ชะลอหรือหยุดเรือหรือดูแลจัดให้ผู้ตายขึ้นฝั่งทำให้ผู้ตายเสียการทรงตัวและพลัดตกจากเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยจำเลยที่1และที่3มิได้แจ้งคนขับเรือหยุดเรือบอกจุดตกเรือหรือโยนอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ตายเพื่อจะช่วยเหลือผู้ตายหรือหยุดเรือได้ทันท่วงทีจนร่างกายผู้ตายโดนใบจากเรือใบพัดเรือเป็นเหตุทำให้บาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งจำเลยที่1ถึง3นายดนุพัฒน์ปอนายไพบูลย์ต่างกระทำการอันเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทด้วยเช่นกันทำให้ผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจและเป็นเหตุให้การตายวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลากลางคืนหลังเที่ยงถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 สรุปคือโจทก์กล่าวหาจำเลยว่าประมาทด้วยการปล่อยให้น้องแตงโมเดินไปท้ายเรือเพื่อทำการปัสสาวะจนพลาดตกน้ำร่างกายก็โดนใบพัดเรือเป็นเหตุให้ร่างกายผู้ตายบาดเจ็บเป็นอันตรายต่อร่างกายดังนั้นโจทก์และจำเลยจึงต่างเห็นพ้องต่อทักลักษณะใส่สาเหตุการตายของแตงโมเหมือนกันทั้งคู่นอกจากนี้แล้วทั้งโจทก์และจำเลยไม่มีใครโต้แย้งใดๆศาลจึงต้องพิพากษายกฟ้องข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามพยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยในทิศทางนี้นี่คือประเด็นแรกและประเด็นหลักนะครับคือการกัดกระดุมเม็ดแรกผิดประเด็นที่2คือการตั้งข้อหารุนแรงแต่เบิกความแบบเบาหวิวเมื่อกัดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดตั้งแต่แรกการกัดกระดุมเม็ดต่อๆไปจึงผิดและพลาดไปเรื่อยๆกล่าวคือเรามาดูกันว่ามูลฐานความผิดที่โจทก์และโจทก์ร่วมคือแม่แตงโมฟ้องมีเรื่องอะไรบ้างข้อ1มาตราที่137ตามประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดแจ้งข้อความเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานต้องระวังโทษจำคุกมาตราที่172ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับคดีอาญาแก่พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนต้องระวางโทษจำคุกมาตราที่184ผู้ใดช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงก็จำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งปรับทั้งจำมาตราที่84ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดผู้นั้นใช้ให้กระทำความผิดมีความผิดด้วยเสมือนตัวการมาตราที่91ว่าด้วยเรื่องการกระทำความผิดพลาดต่างกรรมต่างการวาระให้ศาลลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะเพิ่มโทษหรือลดโทษหรือลดมาตราโทษโทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนด1วงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3และสุดท้ายท่านผู้ชมครับมาตราที่รุนแรงสุดคือมาตรา291ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทท่านผู้ชมถ้าอ่านเผินๆก็ดูเหมือนว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ดูเหมาะสมกับจำเลยทั้ง4คนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ไม่นับรวมทั้งปอโรเบิร์ตซึ่งเป็นเจ้าของเรือและเป็นตัวต้นเหตุที่ชักชวนให้ทุกคนมาลงเรือรวมทั้งสั่งให้ทุกคนทำลายหลักฐานแต่ถ้าท่านผู้ชมอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มจะเห็นได้ว่าขึ้นต้นตั้งคดีมาข้อกล่าวหาเหมือนจะรุนแรงแต่พยานโจทก์ที่โจทก์นำขึ้นเบิกความต่อศาลในคดีนั้นก็คืออัยการและทนายเดชากลับให้การเข้าข้างจำเลยทั้งหมดเลยประเด็นที่3คำให้การพยานโจทก์นี่เองมาสู่พิรุธในประเด็นที่3คือการเบิกความต่อศาลของพยานซึ่งมีหลายประเด็นย้อนแย้งมากโดยประเด็นที่ผมและอาจารย์ปานเทพเห็นว่าสำคัญชัดเจนและดูจะไม่เข้ากับความเป็นจริงคือประเด็นที่น้องแตงโมเดินไปฉี่ท้ายเรือจนทุกคนบนเรืออ้างว่าเป็นเหตุให้ตกน้ำด้วยเหตุนี้ประเด็นเรื่องน้องแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือและตกน้ำตายนั้นเป็นประเด็นใหญ่และประเด็นสำคัญเพราะเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่สาเหตุแห่งการเสียชีวิตที่ฝ่ายคนบนเรือและฝ่ายจำเลยอ้างมาตลอดท่านผู้ชมรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครเชื่อในเรื่องต้นเหตุและการเสียชีวิตของน้องแตงโมตามข้ออ้างนี้เลยเพราะการให้การทุกครั้งไม่เหมือนกันไม่ว่าจะออกสื่อไหนก็ตาม ครั้งล่าสุดที่สำคัญคือวันที่ 16 มกราคม 4 เดือนที่แล้ว ปีนี้นายปอดนุพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พร้อมกับกระเทยชื่อแซนวิสาพัฒน์เพื่อตอบโต้การจำลองเหตุการณ์ตกเรือแตงโมนำโดยอาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะและคุณหมอธวัชชัยว่าการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นไม่เหมือนจริง 100% เพราะนายปอบอกว่าตอนแตงโมตกเรือแตงโมเกาะเรืออยู่ 10 วินาทีนี่คำพูดนายปอนะฮะทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมนายปอเคยสัมภาษณ์และให้ปากคำว่าไม่เห็นเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องขณะแตงโมตกน้ำอ้าวแล้ววันนี้มึงมาพูดได้ยังไงว่าแตงโมเกาะเรืออยู่10 วินาทีเป็นคำให้การที่ขัดแย้งกันในความเป็นจริงแล้วถ้าทุกคนเห็นความเร็วของเรือที่วิ่งอยู่ในลำน้ำเจ้าพระยาระหว่างการจำลองเหตุการณ์ก็คือแค่หล่นลงไปในน้ำแค่หล่นลงไปคุณก็ไปไกลแล้วจากเรือหลายเมตรไม่มีโอกาสเกาะเรือได้โดยประการทั้งปวงไม่ว่าจะกี่วินาทีก็ตามยังไม่ต้องพูดถึง10 วินาทีตามที่นายปอตอแหลออกมานี่ยังไม่นับประเด็นข้อพิรุธอื่นๆเช่นในเรือมีห้องน้ำอยู่แล้วแม้มีของวางเอาไว้เรือวิ่งด้วยความเร็วสูงชุดบอดี้สูทที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุไม่เอื้ออำนวยให้สามารถนั่งปัสสาวะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้แต่อย่างไรรวมไปถึงพื้นที่ swim platform พื้นที่สีแดงในวงกลมที่ผมวงให้ดูนะฮะตามที่หลักฐานจำเลยที่3คือกระติกให้การคือมันแอบไปฉี่แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใครแอบนั่งฉี่ลงน้ำแบบนั้นจังหวะที่ลุกคือพลาดตกท่านผู้ชมครับเรื่องน้องแตงโมเดินไปปัสสาวะด้วยชุดนี้ณจุดนี้ณเวลาดังกล่าวเล่าให้ใครฟังจำลองเหตุการณ์ให้ดู10 รอบ100 รอบก็ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อเพราะไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้แม้แต่ตำรวจที่เชี่ยวชาญงานทำคดีอาชญากรรมมาหลายสิบปียังยอมรับกับผมเองว่าหนึ่งในประเด็นที่ตำรวจทำคดีนี้พลาดมากที่สุดคือการไปเชื่อในการให้ปากคำของพยานบนเรือว่าน้องแตงโมตกเรือเพราะแอบไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจนพลาดตกเรือเองแต่ครับแต่ท่านผู้ชมได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอย่างละเอียดเหมือนที่ผมอ่านเหมือนที่อาจารย์ปานเทพได้อ่านท่านผู้ชมคงอ้าปากค้างเพราะฝ่ายจำเลยซึ่งจะรวมถึงฝ่ายโจทก์ด้วยเพราะพวกเดียวกับจำเลยรู้แล้วว่าการกัดกระดุมเม็ดแรกผิดด้วยการตั้งข้อหาประมาทมาถึงกัดกระดุมเม็ดที่2ก็ผิดอีกเพราะเม็ดแรกผิดเม็ดที่2ก็ผิดเม็ดต่อต่อไปก็ผิดด้วยการระบุถึงต้นเหตุการณ์เสียชีวิตว่ามีที่มาจากการที่แตงโมไปแอบปัสสาวะที่ท้ายเรือทั้งที่รู้ยังหน้าด้านหน้าทนเดินหน้ากัดกระดุมผิดต่อไปด้วยการหาพยานแวดล้อมต่างๆนานาตั้งแต่คนดูแลเรือเพื่อนสนิทหลายคนแม่บ้านรวมทั้งคุณดูแลงานเพื่อเบิกความระบุให้เหมือนกันระบุเชื่อว่าน้องแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือเขาเอาคนพวกนี้มาซึ่งเป็นพวกเขามาให้การเพื่อสนับสนุนการกัดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดและท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าพยานเกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดที่บอกว่าเชื่อว่าน้องแตงโมมีนิสัยมั่นใจเชื่อว่ากล้าไปปัสสาวะที่ท้ายเรือโดยอ้างถึงความเชื่อตัวเองไม่พิจารณาถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อมอื่นๆเช่นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์การให้การที่กัดกันในหมู่จำเลยพวกนี้ไม่ใช่พยานจำเลยคือฝั่งแซนกติกจ๊อบหรือพีมเรียกมาให้การในศาลนะครับไม่ใช่แต่ทะลึ่งเป็นพยานฝ่ายโจทก์เท่ากับว่าโจทก์นั้นวางยา ร่วมมือกับจำเลย เรียกพยานมาให้การฝั่งตัวเอง เป็นพยานฝั่งพนักงานอัยการและคุณแม่แตงโมที่โดยปกติวิสัยแล้วต้องแสวงหาความจริงหาพยานและหลักฐานมามัดตัวจำเลยให้ได้ ไม่ใช่หาพยานหลักฐานมาให้ช่วยเหลือจำเลยอย่างนี้ท่านผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังความผิดปกติที่ชัดเจนยิ่งท่านผู้ชมได้เห็นชื่อและคำให้การพยานเหล่านี้ท่านผู้ชมจะอึ้งเหมือนผมเหมือนอาจารย์ปานเทพอึ้งเพราะว่าพยานหลายคนที่ให้การในศาลทั้งที่ผ่านมาหลายปีออกสื่อให้สัมภาษณ์ล้วนสร้างภาพอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทรู้จักแตงโมมานานรู้สึกรักรู้สึกอาลัยคิดถึงน้องแตงโมอยากให้แตงโมได้รับความยุติธรรมทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับผมฟังแล้วผมจะอ้วกแตกอีพวกนี้ตอหลดตอแหลสุดๆไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนี่เป็นตลกร้ายและอุทาหรณ์การคบหาสมาคมเป็นเพื่อนฝูงของมนุษย์เราซึ่งเมื่อผมได้อ่านได้ยินฟังมากเข้ายิ่งทำให้ผมรู้สึกสงสารน้องแตงโมอย่างยิ่งมากกว่าเดิมเพราะดันไปคบพวกอเวจีพวกนี้พวกจันไรพวกนี้มาเป็นเพื่อนได้ยังไงด้วยปัจจัยและการดันทุรังกัดกระดุมผิดผิดทั้งที่มีการกระทำอย่างเป็นกระบวนการเหล่านี้เองโดยเป็นการสอดประสานกันระหว่างจำเลยตำรวจและอัยการที่ทำให้ท่านผู้พิพากษาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพิพากษายกฟ้องจำเลย3คนจาก4คนประเด็นท่านผู้ชมครับพวกผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการกัดกระดุมเม็ดแรกในการดำเนินคดีว่าเป็นข้อหาประมาทสาเหตุเพราะโจทก์ฟ้องแบบนี้คำพิพากษาถึงเป็นแบบนี้ไงเพราะว่าศาลพิพากษาเกินคำฟ้องไม่ได้ซึ่งถ้าโจทก์มันฟ้องตั้งแต่ข้อหาว่าประมาททำให้น้องแตงโมตายและก็มีข้อสงสัยในเรื่องของการเสียชีวิตน่าจะเป็นการฆาตกรรมถ้าฟ้องข้อหาแบบนี้ยังเป็นข้อหาที่ค่อนข้างใกล้เคียงความเป็นจริงถ้าการถามถึงความรับผิดชอบต้องกลับไปถามคนตั้งเรื่องฟ้องว่าเฮ้ยคุณตั้งข้อหานี้ได้ยังไงวะซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้อ่านคำพิพากษาในหน้าที่15ท่านจะซาโตริเพราะผู้พิพากษาท่านบันทึกเอาไว้อย่างนี้ครับระหว่างพิจารณานางพนิดาสิริยุทธโยธินหรือคุณแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้ตายยื่นคำร้องขอร่วมเป็นโจทก์เฉพาะความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งเป็นข้อหาที่หนักที่สุดศาลอนุญาตและโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอบังคับจำเลยทั้ง4ชดใช้เงินค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าขาดไร้อุปการะเป็นเงิน179ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5ต่อปีนับตั้งแต่วันที่จำเลยทั้ง4กระทำความผิดเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จผมถามฝ่ายโจทก์หน่อยและถามคุณแม่แตงโมด้วยทั้งหมดที่คุณหวังผลลัพธ์เพียงต้องการแค่เงินใช่หรือเปล่าเอาแค่ข้อหาประมาทแล้วตัดทิ้งสิ่งที่พวกเราตั้งคำถามคือการเสียชีวิตของแตงโมอย่างมีพิรุธเป็นเงื่อนงำเป็น10 ข้ออย่างไรก็ตามนั้นโจทก์ไม่สนด้วยทั้งโจทก์และจำเลยทั้งคู่ประสงค์จะเห็นพ้องว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือตกโดนใบพัดพัดเรือเสียชีวิตและ คงมีการจ่ายเงินลับหลังกันอีกเยอะพอสมควร เพื่อไม่ให้โจทก์ร่วมนั้นต่อสู้ในกรณีที่น้องแตงโมถูกฆาตกรรม สรุปท่านผู้ชมครับวิญญูชนส่วนใหญ่ที่ยังมีสติสัมปชัญญะมีจิตใจที่มีคุณธรรมจริยธรรมยังอยู่เหนือกิเลสอยู่บ้างจะรู้ดีว่าคดีแตงโมนั้นเป็นมากกว่าแค่คดีแตงโมมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะสิ่งที่เราสงสัยเกิดขึ้นตั้งแต่การตั้งต้นคดีว่ามีเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยใครหรือเปล่าใครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คดีนี้ใครเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคดีนี้ใครเป็นแพทย์นิติเวชใครเป็นทนายและใครเป็นอัยการคุณรับได้หรือเปล่าว่าทำคดีแล้วมีพิรุธมากมายขนาดนี้สร้างความเคลือบแคลงสงสัยกับผู้คนทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้จนบางคดีเมื่อถูกส่งฟ้องศาลแล้วก็ถูกยกฟ้องการที่ถูกยกฟ้องกลับมีบางคนที่โง่เขลาโยนขี้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ของพวกผมต้องถามกลับว่าที่ศาลยกฟ้องนั้นสาเหตุจริงๆมาจากความทุเรศทุรังของพวกทนายอัยการและตำรวจที่เป็นนกลไกสำคัญของกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้กันแน่พวกผมตั้งคำถามว่าแล้วใครบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือบิดเรื่องราวให้กลายเป็นคดีประมาทแบบนี้เพราะเมื่อทั้งโจทก์และจำเลยเห็นพ้องกันเช่นนี้ไม่มีใครตั้งข้อสงสัยไม่มีใครต้องการหาความจริงจากข้อพิรุธไม่มีใครพิสูจน์บาดแผลเพราะเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดว่าเกิดจากใบพัดเรือตกน้ำใส่ชุดนี้ไม่มีคำถามซักค้านอย่างอื่นว่าผิดปกติศาลก็เลยตัดสินอย่างอื่นไม่ได้ท่านผู้ชมครับสิ่งที่พวกเราทำได้คือการแสวงหาว่าฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วมบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมสมรู้ร่วมคิดทำให้คดีอ่อนหรือไม่ดังนั้นเมื่อคดีนี้ศาลยกฟ้องก็ยิ่งยืนยันว่าคำพิพากษานี้สิ่งที่ผมอาจารย์ปานเทพและพวกเราตั้งข้อสงสัยและเดินมาหาความจริงนั้นไม่ผิดถูกต้องแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมครับคำพิพากษาศาลจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนั้นเป็นเพียงภาคที่1เท่านั้นภาคที่2กำลังเริ่มต้นอีกแล้วปลายทางของสิ่งที่พวกผมค้นหาไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะคดีน้องแตงโมนะครับเป็นคดีการค้นหาความยุติธรรมระบบยุติธรรมที่ถูกต้องโปร่งใสและพวกผมสู้ไม่ถอยไปสุดซอยอย่างแน่นอนจำให้ดีๆนะครับกระเทยที่ชื่อแซนปอดนุพัฒน์และตำรวจบางคนตลอดจนอัยการบางคนผมไปสุดซอยกับพวกคุณจนกว่าผมจะตาย